สวัสดีครับ YouTube ช่อง อเอก Channel นะครับ วันนี้มาดูเทรลเลอร์นะครับ โอ้ อะไรเนี่ยหัว เก้าสองห้าหรือเปล่า นะไม่แน่ใจว่าเป็น เก้าสองห้า หรือ เจ็ดสองห้า นะครับ มาในลวดลายสีชมพูนะครับ บรรทุกเจ้า เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ตัวนี้ หน้าทำไมแปลกๆ อ๋อ มันบุบ เขาวางหัวใหม่ป่ะ ทำไมมันแลดูสูงๆ โอ้ คัสซีใหญ่มากเลยครับ โอ้ สับดัง เป็นเทรลเลอร์ที่บรรทุก ไมโครนะครับ โอ้ ถือว่าสวยนะครับ ดูฝั่งนี้ แหม ต่อได้ สวยมากครับ หางยาวครับ เตี้ยเลยครับ อยู่ระดับหัวเข่าของคนพอดีครับ อยู่ระดับหัวเข่าผมพอดีเลยนะ เดี๋ยวครับ บางคนเขาก็เรียกว่าหน้าลิงนะครับ <laughs> เออ มันก็เหมือนหน้าลิงจริงนะครับ นี่ เครื่องยนต์เดิมๆของเขานี่ ถ้าเป็นรุ่นนี้โดยตรงนี้อยู่เท่าไหร่อะ ร้อยเก้าห้าหรือเปล่า นะครับ สวยดีนะครับ เป็นหัวแบบคลาสสิกนะครับ ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเทรลเลอร์หมดแล้วนะครับ ก็ รถดำหาดูยากครับ ที่เป็นหัวแบบนี้นะครับ ยิ่งรถพ่วงนี่ โอ้โห ยิ่งไม่ค่อยมีเลย นานๆจะเห็นทีนะครับ ที่เป็นหัว เก้าสองห้า เจ็ดสองห้า เนี่ยลากพ่วง นะครับ ส่วนใหญ่จะรถบรรทุกอ้อยนะครับ ถ้าดึงพ่วง เอาจริงๆหัวแบบนี้ก็สวยเนาะ ทำ ตกแต่งดีๆนะครับ ระบบภายในสวยๆ ก็ถือว่าคลาสสิกดีนะครับ ลงแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ อ่า แค่ อ่า แวะดูเทรลเลอร์เฉยๆนะครับ อ่า ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ